นี่คืออยู่ โอ้ จำปอเห็นลอย ปลากะ ปลากระเดิด กุ้ง หลายอย่างเนาะ เห็นลอยอยู่เด้ ไปอีกหน่อยบ่ ปลาซิว
ปลาซิวเนาะ
ปลาซิว อู้ย กุ้งก็ตัวงามอยู่ ฮะ กุ้งตัวงามอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่าน ฝั่งไทยและฝั่งลาวที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางกะสิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มายามตุ่มเนาะ หลังจากสาวนางใส่ไว้แต่ค่ำวานจ้า มื้อนี้สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มายามตุ่มจ้า เช้ามื้อนี้ก็เช้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์จ้า 2567 จ้า ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งจ้า ว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไปกันเลยจ้า
หลังแรกเนาะ
หลังแรกแหกหมาน ที่เย็นที่ดีจ้ะ เย็นใส่บ่อย เขาเอ้ย จะสิเป็นจังได๋ เอ้า มีแน่อยู่ กุ้ง ใส่ไว้ค่ำๆ เนาะ ปลาหยังอันนี้ก็ เอ้า ปลากดกับเขา ปลากด ไปใส่หันเลยเด้อนี่ ถึง ออกบ่ทันได้ทางยัง กุ้ง ตัวงามเนาะ
หลังแรกเนาะ
หลังแรก เริ่มกันหลังที่สอง โอ้ งามอยู่ ปลาเนาะ ปลาซิวกับกุ้ง กุ้งขาดบ่ ตัวนี้ออกสิบเนาะ งามๆเลยจ้ะ กุ้งงามอยู่เนาะ เป็นหวัดดนเลย สาวนางก็บ่ทันหายอยู่จ้ะ ใส่ละ มีบ่หลาย บ่ถืกเลยเนาะ เขาใส่หลาย ใส่ตามก้นเขา ปลาซิวเขา ผู้ดีหมก ปูก็บ่เห็นเนาะ คือดึดๆๆๆ บ่มีหยังเลย เอ้า ตุ่มขาดบ่ คือเห็นปลาสองตัว ตุ่มขาดบ่ บ่มันเลยเนาะ ได้สองโตจ้ะพี่น้อง หลังนี้ เอ้า ลุ้นกันยาวๆจ้ะ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะ เดือนสิหลี บ่หมานเด้อ ปาด
กุ้ง กุ้ง
กุ้งเนาะ หลังนี้ อู้ ห้ำเบิดเลย สงสัยแสบบ่ หลังนี้คือเนาะ เอ้า หลังเขาหลังบ่เนาะ ลุ้นกันยาวๆจ้ะ ว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานบ่ หลังจากสาวนางก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อเนาะ อุ้ย กุ้งตัวงามๆจ้ะ อุ้ย เต้นออกบ่เท่ากัน เย็นกินดีอยู่ ทางค่ำมืดเลยล่ะ โอ้ ค่ำเนี่ย โอ้ โยดเลยเนาะ งามๆเลย ปลาซิว พอดีหมก เห็นจ้ะ ใส่ละ บ่ลงมา กุ้งมีแต่โตงาม กุ้งกล้ามเนาะ หมดแล้วจ้า คือบ่เห็นอิหยัง ขี้เถ้าเกลือค่ะ มีแต่ใบ มีแต่กะปู ไปดองเนาะ ดองกินกับตำบักหุ่ง
หลังนี้ถืกแต่ปูเนาะ
ถืกแต่ปู ปูก็เอาไปดองเนาะ แซ่บอยู่เด้ล่ะ ดองน้ำปลา มันน้ำไหลบ่เนาะ
ไปลุ้นหลังต่อไป
โอ้ กุ้ง กุ้งฝอย กุ้งกาบ เอ้า ตุ่มขาดบ่ ขาด กะปูกัด เอาเนี่ย เอาเนี่ยคือเก่า โอ้ ได้อยู่บ่หลายนะ มีกิลีอยู่ มีแต่เด็ก โอ้ มีอยู่เนาะ ปลาซิวเขา มีแต่ใสงามๆ เลย ปลาซิวเขาใสงามเนาะ ตัวงามขนาดเขา เป็นตะหมกเนาะ คือบ่มีหยัง ปล่อยถิ่มเนาะ
ปล่อย
ไปอีกหน่อย เดี๋ยว เอาโครงไก่ออกก่อน มีกุ้งอยู่เลย ไปอีกหน่อย แต่ปู ปูหินเนาะ เป็นเลาะอยู่เด้ ไปอีกหน่อยบ่ ปลาซิว
ปลาซิวเนาะ
ปลาซิว อู้ย กุ้งก็ตัวงามอยู่ ฮะ กุ้งตัวงามอยู่ ตุ่มขาดเต่าเอ้ย พุ้น เนี่ย
ขาดที่ไหน
พุ้น ปลาซิวเต้นดงเดงดงเดงนำก้น ปลากระเดิด กุ้งเนาะ ตัวงามๆ เลย พุ้น กินมา กินมา ขวมบ่ ขวมเกิบบ่ ปลาซิว พอดีหมก บ่มีปูเนาะเฒ่า
บ่
ว่าสิเอาปูไปเฮ็ดปูดอง บ่มีเลยเนาะ ห้ำเบิดเลย ผักกระโดน ผักกระโดน นี่คืออยู่ โอ้ จำปอเห็นรอย ปลากัด ปลากระเดิด กุ้ง หลายอย่างเนาะ มีลุ้น มีลุ้น บ่ทันได้ลองแต่กลางเว็นเนาะ อันนี้ใส่ไว้ค่ำวานนี้จ้ะ ใส่ไว้ตอนค่ำเนาะ ค้างคืน ตรงงามเลย โอ้ย มีแต่เถ้า เถ้าเฟือ โอ้ เถ้าเฟือ มีบ่เนาะ เอ้า มีอยู่ โอ้ย ปลาน่ะ ปลาอีดใหญ่ นี่ นะ ตัวนี้ได้แต่กุ้งเนาะ
บ่ค่อยเห็น มันแดด
กุ้งงามเลย อู้ นี่ปลาอีดใหญ่ กุ้งกะ
โอ้ย ลงน้ำเด้อพี่น้อง
น้ำใสนะ ก็ใส่เครื่องเล่น ลอยอยู่ กุ้งเนาะ ปาด งามๆ เลย ปลาเขียดขมกินกับป่นกุ้ง เดี๋ยวเด้อ ให้เบิ่งใกล้ๆ กุ้งเนาะ ตัวงามๆ เลย ปาด ตัวงามเนาะเฒ่า
โอ้ย
ปลาค่อกั้งบ่ เอ้า ปลากั้ง ทั้งปูทั้งปลาเนาะ หลังนี้ สวยละ ทั้งปูทั้งปลาเนาะ ออกหงอกเลย แต่ปลาค่อกั้งเพาะ แล่นอยู่นอกตุ่มสิ อุ้ย เฒ่า ไอ้หยังกัดตุ่มขาดเบิด เอ้า กะปูบ่ กัดตุ่มขาดเบิด ปลาใส่ไหม ขาดหวานเนาะ บ่ได้เบิ่ง เอาเทอีก เดี๋ยวก็ตัก ปูนะ กุ้ง กุ้ง อู้ กุ้งกาบ ตัวงามเลย คุ้มอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ ปลาซิว ปลาซิวเขาใส่งามเนาะ เอ้า ออกสีเด้อ เอาออกกลางน้ำเลย ใส่งามๆ เลยจ้า ปลากระเดิดเนาะ หลังสุดท้าย คนยกเบิ่ง คือบ่ จ้าก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ามาสรุปยอดได้ยอดหมานจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะใส่ตุ่มไว้แต่คำบ้านจ้ามื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลงมายามตุ่มคือเก่าจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานเป็นกุ้งกาม กุ้งกามแดงเนาะ ก็เป็นปลาซิวเขาจ้า มื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าหากินตามบ้านจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่องเลาะป่ากับสาวนางจ้า ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่เป็นลมโพลมชัยของลูกหลานตลอดไปจ้า นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านกลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า